จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ หัวหน้าช่างภาพสุดทนปมข่าวลุงพล ประกาศลาออกจากช่องดัง จากกรณีที่มีกระแสแบนลุงพลขึ้นอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์นั้น วันที่ เก้า กันยายน ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่า หัวหน้าช่างภาพสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความระบายความในใจผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวลุงพลของน้องชมพู่ หรือนายไชย์พล วิภา ซึ่งกำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่า ขอโทษกับความเน่าเฟะ กรณีลุงพล-ป้าแต๋น และบ้านกกอก จากน้ำมือของสื่อมวลชนอย่างพวกเรา ที่หยิบยื่นให้กับสังคมตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา ผมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าช่างภาพข่าวคนหนึ่ง ในสถานีโทรทัศน์ที่นำเสนอข่าวนี้มาโดยตลอด ผมทำงานที่นี่มาหกปี ตั้งแต่วันแรกของการออกอากาศ จนมาวันนี้ ไม่สามารถที่จะอดทนกับเรื่องที่เกิดขึ้น และก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้ว จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ที่นำเสนอโดยสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่ง และผมก็คือหนึ่งในนั้น ที่มีส่วนที่ทำให้คดีความหนึ่งคดีกลายเป็นเรียลิตี้ชีวิตของลุงพลและป้าแตน เรียลิตี้ความแตกแยกของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ชีวิตคนในหมู่บ้านกกอก เรื่องไสยศาสตร์ ความงมงาย และการมอมเมา เราขายข่าวรายวัน เราหน้าไม่อาย เราไม่สนผิดถูก เราไร้จรรยาบรรณ สิ่งนี้คือสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม และมันก็ถูกต้องทั้งหมด เรานำเสนอเรื่องราวที่ห่างไกลจากสิ่งที่ควรจะเป็น เราหาประโยชน์และปล่อยให้กลุ่มคนที่ต้องการผลประโยชน์จากเรื่องนี้เข้ามารุมถึง เราอยากได้กระแส และต้องการเพียงแค่ยอดคนดู ยอดคนกดไลค์ ยอดของคนแชร์ออก บางคนแก้ต่างว่าสิ่งที่เกิดขึ้น สื่ออย่างพวกผมทำไปเพื่อตอบสนองความกระหายใคร่รู้ของคนในสังคม หรือช่วยเหลือให้ชาวบ้านสองคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ใช่แค่นั้นแน่นอน มันคือผลประโยชน์ทั้งนั้น ยอมรับกันสักทีเถอะว่าเราคือตัวแปรสำคัญ และเราก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวทั้งหมดนี้ เพราะว่าเราหิวกระหายเรตติ้งกันเหลือเกิน เรตติ้งคือทุกสิ่งทุกอย่าง คือปัจจัยที่บอกว่าคุณจะอยู่ หรือว่าคุณจะไป และก็กลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้คนบางกลุ่มยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มา ผมเป็นหนึ่งคนที่รับรู้เรื่องราวที่ถูกสร้าง ปั้นแต่งและถูกนำเสนอผ่านหน้าจอมาโดยตลอด และก็ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ ว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ วันนี้ผมซึ่งระลึกเสมอว่าตัวเองเป็นหนึ่งในฟันเฟือง ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ และพยายามที่จะแก้ไขอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายผมขอยอมแพ้กับความบิดเบี้ยว และยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถที่จะท้วงติง หรือเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นจากต้นทางนี้ได้ ผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด และหวังว่าเมื่อเหตุการณ์จบลง ทั้งเราและคนดูบางกลุ่ม น่าจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้บ้าง และก็ขออย่าได้เหมารวมว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คือภาพทั้งหมดของสื่อมวลชน ผมเองยืนยันว่าในสภาวะที่มีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องเผชิญ วันนี้ยังคงมีเพื่อนสื่อมวลชน ที่พยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ของสื่ออย่างที่ควรจะเป็นไปให้ได้ดีที่สุด ผมขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนสื่อมวลชน ที่ยังยืนหยัดทำหน้าที่อย่างถูกต้องต่อไป ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ